99 คืนในป่า เจ้ากวางใส่ชุดแวมไพร์ต่อตอร์ปิโดเคาะบ้านโดนเสกกลายเป็นกบซะงั้น ส่วนเจ้าหมีกลายเป็นหน้าฟักทอง ไม่เป็นไร เจ้าแพะใส่หมวกฟักทองเป็นเพื่อน มาดูกันเลยว่าจะปั่นป่วนแค่ไหนในวันฮาโลวีน สวัสดีทุกคนนะครับ Trick or Treat
สวัสดี Trick or treat
เปิดก่อนทำให้ไฟมันเป็นสีฟ้าก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ไฟมันจะช้าลง
นี่
ตอนนี้นะครับก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับ วันนี้เราจะไปหลอกเขาหรือให้เขามาหลอกกันดี <laughs> เจ้าหมี
ใช่เราจะเป็นสแกมเมอร์ไปหลอกเขา
เดี๋ยวไม่ได้เจ้าหมีเราต้องพิทักษ์สิครั้งนี้เนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
เขาอัปเดตเป็นฮาโลวีนนะครับนี่มีฟักทองโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอาหารนะดิเจ้าหมีดูดิเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องทำอาหารเลยอ่ะ
คุณวาดีฟักทองเอาไปเลย
โอ้ยน่ากินขอเลยแล้วกันงับไป
เดี๋ยวกินเลยเหรอ
ไปแล้ว
นี่ครับมันก็จะ drop ตาม map นะครับเห็นปะโอ้แครอทก็ยังมีเหมือนเดิมนี่อะไรเนี่ยนี่มันใหญ่แมงมุมนี่นาก่อนอื่นเดี๋ยวเราอัปเกรดกองไฟก่อนโอ้ยกลางคืนกำลังจะมาแต่ว่าผมเจอบ้านข้างหน้านะทุกคนนี่ไง
บ้านอย่างสีฟ้าใช่ไหมเจ้าจอจาปิโย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมบ้านมันสวยจังเลยพี่ต่อ
เราไปอยู่มะตีก่อนตีก่อนตีนี่ก่อนนี่แหละนี่แหละ
ตีก่อนตีก่อนเอาเหรอนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
ตีหน้ามันตีหน้ามันตีหน้ามัน
เรียบร้อยนี่ไงบ้านที่เราจะมา trick or treat กันเห็นปะ
เฮ้ยมีแมงมุมด้วยดูสิอ้า
ว้ายเจ้าหมีเดีย
หมากัดหมากัดนี่เนี่ยเจ้าไอ้หมานี่เนี่ยอีหมาเนี่ยกัดนะเจ้าเหรอนี่เนี่ยนี่
หมากัดละหมากัดละหมากัดละ
มาแล้วพระเอกมาช่วยแล้วอ้าว
เนี่ยตายช้า
มาทีหลังเล่า
มาตอนจบมาทำไม
เอาเหรอ
อ้า แล้วป้าทำไงอ่ะ
คือเราต้องหาเนี่ยเทียนก่อนเจ้าหมี
Trick or treat โยนเนื้อให้ผีกิน
ไม่ได้ <laughs> เนี่ยมันเคาะไม่ได้เห็นว่าเคาะปุ๊บก็เขาก็จะไม่เปิดเพราะว่าเราต้องมีไฟก่อน
เฮ้ยเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไม่ใช่ เทียนก็คือหาจากกล่องหรือไม่ก็เจ้าพวกลัทธิอ่ะมันจะ drop เจ้าหมีถ้าต้องเอามาจุดก่อนไม่งั้นอ่ะเราก็เคาะไปเขาก็ไม่เปิดให้เราหรอกนี่เรากินฟักทองกันเลยงั้นเราช่วยกันหาก่อนเร็วทุกคนปะโอ้ยโอ้ยเจ้ากวางที่แกเล่นกับเขาด้วยเหรอเนี่ยวันฮาโลวีนเนี่ยไปนี่แดเช้าแล้วหยุดหลอกคนได้แล้วโหทุกคนแม้แต่กวางนะครับยังแบบว่าไม่ลืมวันฮาโลวีน <laughs> ดูใส่ชุด ฉันเจอเจ้าลัทธิแล้วเขาบอกว่าถ้าตีตัวนี้เนี่ยจะ drop เทียนไขมานี่แน่ฉันอยู่ทางนี้โว้ย <laughs> เรียบร้อยทุกคนปุ๊บเอ้าไม่เห็นได้เทียนเลยแสดงว่ามันมีโอกาส drop โอเคเปิดหีบบอกว่าจะเจอเทียนไขนะโอ้ไม่เจอโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บเจ้าลัทธิไว้ก่อนเอาละไหนนะคุณวดีจะพาไปดูอะไรนะไหน
ไปดู
ไหนไหน
ไปดูกุหลาบแดงไว้ให้เธอ
สุสานกันไหมเพราะฉันเห็นว่ามันมีสุสานด้วยทางนี้เลย
ไหนไหนไหนตอนนี้อุกกาบาต
เฮ้ย
อุกกาบาตตกอีกโอ้โห
ตกแล้วเนี่ย
อุกกาบาตตกโอ้โห
ไปก่อน
โอ้โหระวังระวังระวัง
มานี่มานี่เจ้าต่อนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นมันน่ะ
ไอ้อุบาทตกแล้วอุบาทตก
โอ้ยนี่ไง
อุกกาบาตเจ้าหมี
ใช่ สุสานไหนดูดิหลุมไหนของแกนนี่
โอ้โห
หลุมไหนของแกเจ้าบอดี้
สุสานหิ่งห้อย
เปิดหีบก่อนเลย
เปิดที่แกได้อะไรอ่ะ
โอ้ได้เกาะ
ไหนเปิดบ้างเปิดบ้าง
อะไรเจ้าหมี
ผีตาม
นี่แกลงแกพอดีเลยเจ้าหมี
ไม่อะโลน่าจะเล็กไป
ได้เดี๋ยวมีนอนแป๊บนึง
<laughs> เดี๋ยว
อ้าวพวกแกที่ต่อยกันดีกว่ามาครูบอดี้หมียื่นปืนหมียื่นปืน
นี่ พวกแกก็จองคนละหลุมเลยเนี่ย
ของแกก็ใกล้ๆพวกฉันนั่นแหละเอา
<laughs>
ฉันเอาอยู่นี้
เฮ้ย
ฉันอินเตอร์
เฮ้ย เจอบ้านอีกหลังอยู่นี่เนี่ยบ้านที่เอาไว้ trick or treat เนี่ยเห็นไหมแต่
สุดยอด
ใช่
ว่า
ทิพย์ยังไม่เจอเทียนเลย
เฮ้ยมันมาแล้วเจ้ากวางเนี่ยมันมาดูผลงาน
มันมาดูยุคน้องเจ้าจ่อจะปีโด
นี่ไง
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
ยิงมันเลยไหม
มา
มาแล้วเนี่ย
มาแล้วโอ้เป็นฝูงใหญ่นี่แน่เจ้าเหรอฮะ
แล้วมาแล้ว ตีมันตีมันตีมัน
นี่แน่ตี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 มันยิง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 
ตีมัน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 
ยิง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 
ยิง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 
ตีมัน
ยิงยิง
ยิงยิงเนี่ย
ตีมัน
ยิงยิงยิง
ยิงนี่ดีเลยแล้วก็ขวานขวานเฉาะเฉาะเฉาะ
ตีหวดหวดเฮ้ย
โอเค
ไปช้า
เกาเหรอเกาปะล่ะเกาเหรอเกาเหรอฮะเกาจะเอาเปล่าฮะมีอะไรเปล่าฮะผีมีอาวุธนะบอกไว้ก่อนเลยผีเราบอก
เฮ้ยนี่ไงได้เทียนแล้วเจ้าหมี โอ้ย เขาจบแล้ว เฮ้ยเจ้าหมี
โอ้
แล้ว
ไป trick or treat กัน
ปืน
คนจริงไม่ยื่นปืนไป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 
ปะ ฉันขอปลุกชีพก่อนนี่
โอ้โห
นั่นแหละปลุกผี
มาแล้วกู
วันฮาโลวีนเราต้องปลุก
มาตะปะลาด
เอ้ย
ผีเจ้า
ู
ได้
ต่อ
มาแน่
ตัวเดียวนี่ดาลืมโอเคดีข้างหน้าทุกคน
ไปเลยไปเลยไปเล
ไปไปไป
ย
นั่นไง
เยว
ไหน
เนี่ยบ้านหลังสีแฟ้
ฟ้า
นี่มานี่เลยเจ้าต่อเนี่ย
ตอนนี้ เราจะจุดว้าย
วายกวางมา
ว้าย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 อย่างไรเนี่ยโอ้แขกไปไอ้แขกไม่รับเชิญไปเลยไอ้ไปชิวชิวชิว
ไปที่ออทีเจ้าต่อเดี๋ยวล่อให้ไปเลย
trick or treat อะไรล่ะมาตามฉันอยู่ไม่ trick or treat แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะจุดไฟไว้ก่อนนะทุกคน
แล้วเดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาทีออทีกัน
ได้เลย
ใช่ นี่
โอ้นี่ไงฟักทองมีไฟ
เรียบร้อย
โอ้สว่างแล้ว
แล้ว
อ้าวเทียนไม่มีแล้วอ่ะกลายเป็นเทียนหมีหมีแล้วอ่ะทุกคน
เดี๋ยว อันนั้นมันเทียนหมีมีที่เป็นของเพลงจีนนะบอกว่า
เทียน
你笑得甜蜜蜜。
Trick or treat ไม่ได้เจ้าหมีเดี๋ยวเรารอกลางคืนนะครับเราจะมาเคาะประตูบ้านนี้กันระหว่างนี้เราก็สามารถไปหาแบบเทียนได้กลางคืนแล้วฉันจะมา trick or treat
มาเลยมาถ้าเจออะไรเดี๋ยวล่อให้
ก๊อกก๊อกก๊อก trick or treat เฮ้ยไม่ฉันโดนสาบ
ไม่นะเจ้าต่อ
อ้าวเจ้าต่อเจ้าปีโดโดนคำฉาบเหรอ
อ๋
อ่ะ
อไม่ได้โดนสาบได้ลูกอม
เดี๋ยว
พี่ต่อเป็นแมลงสาบ
นี่ก็โวยวายจังเลย
ตอนแรกตกใจนึกว่ามันจะสาบฉันได้แบบว่า candy มา3เลยอ่ะ <laughs> อุ้ยมันมาแล้ว
มาแล้วโอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มันใส่หมวกฟักทองด้วยดูดิ
ใส่
แพ้หัวฟักทอง
หัวฟักทองกระทิงแพะ
เฮ้ย ไอ้แพ้ ปิดให้มันชนต้นไม้ให้มันชนต้นไม้ให้ต้นไม้มันพัง
ใช่ใช่ลอดชนต้นไม้จะได้เอาไม้
มานี่มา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 โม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 มามานี่มามานี่
ดีทางนี้
มาชนเลย
นี่ไงเย
นั่นแหละดี
นี่
ชนต้นไม้เลยนี่ไม่ต้องต่อ
มากเย้่ ได้ไม้เลย
แต่แกนี่จะตายแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนเดี๋ยวฉันตุยเย่
ได้ลูกอมมาเรียบร้อยนะครับก็คือเอาไปซื้อของข้างนอกได้ที่ล็อบบี้แต่ว่ามันต้องสะสมเยอะเรื่อยๆอ่ะงั้นเราไปหาเทียนอันต่อไปดีกว่าโอ้แล้วเขาก็อัปเดตมีธนาคารด้วยแกนี่
ไปธนาคารกันดีกว่า
มาเราจะมาปล้นธนาคารกันนะครับโอ้โห
ไป รอด้วยมีไปปล้นด้วย
เงินเพียบเลยเลยดิโอ้โหแกนี่ดูดิ
โอ้โหขอหน่อยยายชอบ
ไปรอด้วยรอด้วยหมีมาแล้วหมีไปแล้วหมีจะมาปล้นธนาคาร
เอ้ยปล้นก่อนปล้นก่อนเดี๋ยวเจ้าหมีมาเดี๋ยวเจ้าหมีมา
เปิดก่อน เดี๋ยวเจ้าหมีมาแล้วยายไม่ได้เก็บ
เปิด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 
หยุดตำรวจตำรวจโทรแจ้งตำรวจตำรวจ
รีบเปิดก่อนรีบเปิดก่อน
นี่คือการปล้นหยุดหยุด
เน่
หยุดแล้วค่ะ
หยุดนี่คือการปล้น
แกนี่จุดเทียนเลย
ป้าเดี๋ยวฉันจุดเทียนให้เจ้าต่อจะปีโยจุดเทียนเลยค่ะฟิง
เรียบร้อยเจ้าหมี trick or treat เลยดูซิว่าเจ้าหมีจะ trick or treat แล้วได้อะไรนะฮะจะโดนหลอกไหม ได้ลูกอมไหม
ได้อะไรเอ่ย
ได้
จริงเหรอฉันขอได้ปะ
ได้แล้วก็เค้กด้วย
เฮ้ยนี่ฉันขอได้ดูซิว่าฉันจะได้อะไรอุ้ยกลายเป็นกบอ่ะ
ขอชีส
เจ้าต่อจะปีโยกลายเป็นกบ
ว้ายพี่กบเป็นกบพี่กบ
ว้ายเจ้าต่อเป็นกบว้ายว้าย
ว้าย
ว้ายพี่กบเป็นกิ้งก่า
ว้ายเนี่ยหมา
วายสมน้ำหน้าอะไรเนี่ย
ไป ออกไปไอ้เจ้าหมานี่เนี่ย
ทำไมกลายเป็นอบอ่ะ
ฉันกลายเป็นกบแล้วอ่ะ no อุ้ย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 
ว้า ย อุ้ยอุ้ยหมาก็กัด
โอ้โหโอ้โห
จะตายแล้วจะตายแล
ช่วยด้วยเอ้งหมา
ว
เรียบร้อยอ่ะ
กัด
เดี๋ยวนะ
เก็บศพแกนี่ไปแล้ว
อุ้ยกบวิ่งได้กบวิ่งได้เก็บลูกอมก่อนตอนนี้จังหวะนี้หนีก่อนแล้วจ้าโอ้ยเช้าละทุกคนดูดิชุลมุนสุดๆนะครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เราได้เทียนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณวดีนี่
โอ้โหได้เพียบเลยป้าไป trick or treat กันเถอะ
มา
ทิกอาทิต
จะทันไหมเนี่ยเหลือเวลา10 วิจะทันไหมเนี่ย
เรียบร้อย
เย
trick or treat อุ้ย
้
ทิกอาทิ
นางฟ้านางฟ้านางฟ้า เอา
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ให้เทียนไปแล้วแล้วก็ไม่ให้อะไรเลย
หรือว่าเช้าวะ
เฮ้ย เปิดประตูดิเฮ้ย
สงสัยจะใช่หรือเปล่า
แสดงว่า
เปิดประตูให้ยายหน่อย
เราต้องรอกลางคืนก่อนโอเคเอาเทียนไปปักนี่
นี่เจ้าต่อลองมาฝั่งนี้ดูไหมข้างหลัง
เรียบร้อยแล้ววาง
จุดก่อนทิ้งทิ้ง
เป็นไง
ได้เย้ว
แล้วก็ข้างบน
อันนู้นเป็นบ้านสองหลังเลยนะ
บ้านคู่อยู่ตรงนี้ติดกัน
เพิ่งเคย
ใช่
เลยอ่ะ
เห็น
แล้ว
รอวางชึบนี่
นี่ไง
ขวาซ้าย
มีก็วางด้วย
ดูสิว่าจะให้ไหม
ยองเจ้าต่อจะปิโย
มาแล้ว
ลองดีลองดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่า
นางฟ้าฟันน้ำน
โอ้ยโดนสาปเป็นกบ
มอ้าวเสกเป็นกบเลยเฮ้ย
เป็นกบไว้
เจ้าต่อเป็นกบอีกแล้วเหรอ
เอามีได้เงิน
อ้าวแล้วของเจ้าหมีได้ปะ
ได้เงินได้คอฟฟี่ได้ทุกอย่างเลย
ทำไมฉันเป็นกบอีกแล้วอ่ะโอ้ยมันมา
มาช่วย
มา
ฉันส่องไฟ
ด้วย
ไปที่ออทิกเลยเดี๋ยวส่องไฟให้
ไว้อยู่ฉันส่องไฟอยู่
ทิ้งก็ทิ้งเลย
ที่ก่อนที่กันนะก๊อกก๊อกก๊อก
เนี่ยส่องไฟ
ไหนด้วยขอทิ้งก็ทิ้งด้วยก๊อกก๊อกก๊อกขอหน่อยลูกอมอุ้ยได้ลูกอมด้วยเย้
ทำไมหมีมันเดินไม่ได้อ่ะเฮ้ย
อ๋อโดนลามโซ่
โดนลูกตุ้มเปล่าหมีโดนลูกตุ้มไว้เรียบร้อย
เฮ้ยไอ้บ้า
ว้า
ปล่อยฉัน
โดนแล้วเอ้าเรียบร้อยแล้วลาก่อนคุณวดีไปแล้ว
ช่วยด้วย
ลาโลกนะครับ
ไปด้วยหมีโดนล่ามโซ่
เดี๋ยวยายไปหาทุกคนเมื่อกี้ยายล่อเจ้าปีศาจกวางมา
เดี๋ยว ว้าเจ้าหมีมา trick or treat กันเร็ว
มาเร็วมาเร็ว trick or treat เปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไปเลย ไป อุ้ยเดี๋ยวลัทธินี่ดาจะให้อะไรพวกเรา อุ้ย
ว้า
ฉันโดนสาป
อุ้ยอะไรอะโดนอะไร
เป็นไรเจ้าต่อจะพี่โด
เฮ้ยเหมือนโดนหวาป่ะเมื่อกี้ได้ป่ะ
เห็นกระเด็นเลยนะเมื่อกี้เห็นแกกระเด็นเลยอะ
เออใช่ เห็น
กระเด็น
หมีได้
แกไปอยู่บน
น่ะ
ธง
ต้นไม้อ่ะ
ไหนขอลองมั่งขอลองมั่งขอลองมั่ง
เนี่ยตี
เอาหัวนะเอาหัวนะ
ทีอาทิ ก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ยแกนดี้โดนตบทีเดียวตายเลย
ขอหนมหน่อย
โอ้
นี่ไง
ยตีแรงเกิน
นี่ไง
เจ้าต่อฉันได้เค้กพิเศษด้วยโอ้แต่เดี๋ยวโดนไล่ไว้นี่
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาบุกเจ้าลัทธิกันนะครับเพื่อเอาเทียนเพิ่มนะครับในนี้แหละไปเลยขอหน่อยมาเลย นี่แหละตีแล้วก็เพน
ว้าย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 
แล้วมันไม่ยอมเข้าบ้านอ่ะดูดินี่
มาแล้วพระเอกมาแล้วโอ้โหพาตัวอะไรมาตั้งหนาเนี่ย
แทงมาเร็วแทงมัน
นี่แหละนี่แหละ
ยิงมาเร็ว
นี่ เรียบร้อยเจ้าต่อแกจะมองแล้วนะ
ไอ้นี่ไงได้เทียนเดี๋ยวมีเก็บเทียนให้
มาเจ้าลัทธิมันไม่ยอมขึ้นมาดูดินี่ไงเนี่ยเอาดิเอาดินี่
มาแทงดิมาแทงมา
นี่เรียบร้อยได้เทียนแล้วนี่เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ใครมียาบ้าง
โอ้
เจ้าต่อ
ใครมียาบ้าง
เยอะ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 
ไม่มีเลย
ถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนได้เทียนมาตั้ง3เล่มเลยพี่ต่อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอเค
เร็วเดินมาเร็ว
กลับเจ้าหมีกลับลังเราบุกแค่นี้แหละเราบุกแค่นี้
ไปไหนไหนไหน
<laughs> อุ้ย
ยากกลับบ้านไปก่อนเจ้าจอ
โอ้โหคืนนี้ลัทธิบุกเหรอ
อ๋อ
มันบุกอีกแล้ว
อย่างนี้ก็ได้เทียนเพิ่มมาดิเจอพวกเนโคของฉันนี่ที่ปลุกมาปลุกชีพ
ในโคมอฟเหรอ
เนโคมอฟ
นี่ปลุกอีกเป็นไงบุกมาเลย
ว้าว
มาเลยนี่ไง
กองกำลังซอมบี้
มาแล้วมาแล้วตัวที่หนึ่งนี่เนี่ยเอาวะนี่เนี่ยนี่เนี่ยตายซะนี่เนี่ย
มา นี่แหละเอาเลย ลุมมัน นี่
จัดการฉันรอไว้ให้แล้วไปเลย
ยิงเข้าบ้านก็อยู่วะลุกมาเลยนั่นแหละทีเดียว
ลุมมัน เรียบร้อย
ยิงมัน
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ใช่ไหมนี่เนี่ยนี่แน
นี่ละนี่
ตัว
่
นี้ตายแล้วเฮ้ยเราไปเปิดเลยมะจังหวะเนี้ย
ได้เทียนแล้ว ปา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 เร็วเร็วปา
ไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ trick or treat ตรงนี้เปิดก๊อกก๊อกก๊อกขอหน่อยขอของหน่อยครับ trick or treat แล้วอุ้ยอีกแล้ว
กลายเป็นกบ
ขอด้วย
แล้วทำไมฉันไม่กบตลอดเลยอ่ะอุ้ยมัน
แกอาจจะหน้าเหมือนกบก็ได้นะเจ้าต่อเจ้าปีโย
จริงเหรอเป็นกบอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยมันจะมาล่าหมีแล้ว
ไหนไหนขอลองมั่งขอลองเปิดมั่งไหนแล้วขอลองเปิดหน่อยดิ
อย่าตาม
ขออ้าว
นี่ไง ของเช้าแล้ว
เจอตัวใส่หน้าเลยไม่เป็นไรเจ้าต่อจะบอกว่าจะไม่เจอบ้านสองชั้นมาด้วยแหละ
จริงเหรออยู่ไหนอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่เนี่ยเดินตรงไปเลยเนี่ย
แป๊บนึงนะขอเก็บเทียนก่อนเอา
โอเคอ้าว
มีเก็บให้แล้วมีเก็บให้แล้ว
ไปเปิดแล้วอ่ะไม่เป็นไร
โอเคเนี่ยบ้านสองชั้นอันเนี้ย
ไปแล้วไป
ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
โอ้ยเจ้าหมีจุดมา
นี่
เดี๋ยวจุดให้มานี่
บ้านสองชั้นนะครับมาดูซิว่าเราจะได้ของดีจากที่นี่ไหมเดี๋ยวรอกลางคืนก่อนเอาละเราจะมาลุ้นกันขอให้ได้ของดีนะเจ้าหมีมา
เรียบร้อย ขอให้ได้ขอให้โดนี
ใช่ขอให้ได้ของด
จิกอาทิกถ้าทางจะใจดีไหน
ที่ ทำคนแก่
อีกแล้ว
ท่าทางใจด
กระเด็นล่่ะ
โอ้โหน่าสงสาร
ว้าย
เอาเจ้าต่อ
หัวฟักทองเจ้าหมี
โดน ไหนไหนขอลองบ้าง
ไม่เอาไม่บอกว่าว้าย
เจ้าหมีกลายเป็นฟักทองไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่กวางมา หัวฟักทองเจอแวมไพร์
เดี๋ยวแต่ละตัวโอ้โห
โอ้ยฝูงหมาป่าก็มาอีก
ไปกวางบ้าเอ้ยนี่
จิ้ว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 
กลับก่อนเร็วพวกเรา
ไป
กลับ
กับพวกไหน
แล้วชิง
เพน
โต
เลย
เพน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 
ถ้าจะตายก็ตายตรงนี้ได้เลยเอา
อ่ะเรียบร้อย
อ้าวได้ไงเห็นไหมพูดเป็น
โอ้ย
ตายก็
ลางเลย
เก็บศพก่อนไป
ตายไปแล้ว
เก็บศพพี่ต่อแล้ว
เก็บศพเจ้าต่อก่อนนะ
ถ้าจะเก็บอะช่วยฟื้นด้วยนะถ้าจะเก็บอะ
ลอยอังคารดูแย่เลย
ไว้เอาอย่า
ลอยอังคาร
ปล่อยทำไมเนี่ย
เรียบร้อย
ลอยอังคาร
แกมาเป็นหนึ่งในลัทธิของฉันเลยดิดู
ไอ้ลอยอังคารพี่ต่อ
ลอยผ่านบ้าเลย
ไอ้ลอยอังคาร